อยู่กับต้นไม้ของพอแล้วเราจะใช้เซต ราฟาเอลนะครับเพราะว่ามันมีคนขอมาว่า ต้องการให้ผมเล่นสไนทั้งเกมนะเดี๋ยวพาไปดูนะทุกคน เนี่ยสไนทั้งเกมจริงๆนะ ดูดิ เข้าช่องให้ดูเลย ของจริงไม่จริงนงนะ
อืม
อ่ะ นี่นะความคิดเห็นนะ ได้นะเขาบอกว่าเล่นสไนทั้งเกมหน่อยนะ ผมก็เลยกดหัวใจไปนะ ไป และเราก็จะมาเล่นกับคุณบอสนะครับหรือพี่ผมนั่นเองสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับผมอายุ11นะครับผมเป็นพี่ของไอ้ต้นไม้ของพ่อแหละช่วงต้นไม้ของพ่อเนี่ย ไอ้น้องผมก็ชื่อบอลซะด้วย
จะไปบอกชื่อผมทำไมผมไม่อยากให้ใครรู้ ไปทุกคนเล่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ วันนี้ นี่นะพี่ผมก็เติมมานะพี่ผมนะ พี่ผมก็เก่งอยู่นะสายเติมด้วย ไม่ได้สายเติมมาแล้วหรอกแต่แค่เก่ง ไม่ได้สายเติมมากมายใช่บอสแต่แค่ขอแค่ทักษะเก่งก็พอ นี่นะ คือทักษะเก่งจริงแม่งสองคนเก่ง ผมยังทำไม่ได้เลยนะพี่ผมเก่งเกิน อายุแค่11แต่สามารถติดในแชมป์โลกได้ ในจังหวัด ในระดับจังหวัดได้นะ บอยปิ้ว ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วปิ้ว ตอนนี้เราก็อยู่กันในยานะเราจะมาเจอกับลำปางนะ และเพชรบุรีนะ ซึ่งนั่นก็เพื่อนคือเพื่อนเราเองนะ ลำปางเนี่ยน่าจะเก่งนะ61ลำปาง67ลำปางนะ
สู้ผมได้เปล่า
ตอนนี้เราก็จะมาเล่นกันเลย
อันดับที่21ทอมสัน จังหวัด
พี่ผมก็ยัง เราลงตรงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ลุย ตีนะ
หรอ
อีเกล
ไม่ใช่เกี่ยวฟ้า
ขอกำลังเสริมเพื่อนหน่อยได้เปล่าแล้วเพื่อนก็มาจ้า
มา
ลุยดีรอเลยเหรอ
เราจะไม่เจอเรายังไม่เจอสไนเราก็อย่าเพิ่งเล่นนะ ใครเจอสไนบอกด้วยนะอย่าบอก ใคร บอกผมด้วยใครเจอสไนบอกด้วย บอกผมด้วย ใครเจอสไน
เรียบร้อย อยู่ด้านล่างนะ
ผมลงข้างล่างแน่เลย เพื่อนยิงสวน เพื่อนเอาปืน ปืนพกก็สู้ได้นะ ใครก็ปืนพกสู้ไม่ได้
ไปไปอยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้
โอเคเจอสไนแล้วนะทุกคนเจอสไนแล้ว หัวแตกครับ
ให้คิวบอลไปนะผม เจอตอนไหนอีกแล้ว ที่เราเขียนตรงนี้ให้คิวด้วย
เราต้อง
ตรงไหน
ตอนนี้คน
ยิงจากไหนยิงจากไหนนะ
ดูข้างใต้ก่อนนะเผื่อมีคน ข้างล่างผมว่าน่าจะมีคนปะเนี่ย
มี
ไหนอยู่ไหน
ตัวหนึ่ง
อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่
อ้าวเจอปืน ดีแล้ว ที่ผมก็เก็บไปอีกหนึ่งคิว ตอนนี้เราก็ อ้าว
การล่าสังหารอยู่ที่ไหน
อยู่ที่เกตสีฟ้าไป
ตรงนี้โต้ตอบได้
ขับรถไปเลยผมอะ บอสดีไปจริงดิ เฮ้ยระวังเลย
เห็นแล้วโอ้โห หลายตัว หลายตัวอยู่ สามตัว วนไปชุบก่อน วนไปชุบก่อน
เบอร์
สามตัว
ไอ้บักห่ำเอ้ย เบอร์สามสู้ได้ป่ะนะ
ไม่ได้
ไป
แพ้ทางเข้าไม่ทัน
เฮ้ย เบอร์สามอย่าไป โอ้ย
ไข่แม่งไปซื้อวะเนี่ย
ฝั่งมันน่าจะซื้อ
ใช่เหรอ ฝั่งมันไม่ได้อยู่ตรงนู้นซื้อเลยนะ ฝั่งเราต่างหากที่ไปซื้ออะ สรุปซื้อมาแต่ฆ่าไม่ได้โอ้โห แพ้เขาอีกต่างหาก ซื้อมาเพื่อ ระวังด้วยนะเดี๋ยวฟาร์มของแป๊บ เล่นทนายก็ดักหน่อยก็ดีนะเว้ย
หัว
รู้ แต่มันมีซองให้นะทำไมขยับได้
แตก โอ้ย
นั่นไง
โดนยิงข้างว่ะทุกคน เราโดนยิงข้างนะ
เก็บเหรียญนะ เก็บเหรียญก็ดีนะ
เราไปที่เดิมกันไม่ได้แล้วใช่ไหมทุกคน
มีตัวด้วยเห็นไหม
เฮ้ยมีโอ้หลายตี้หลายตี้
อะไร
มีตัวบนบ้านด้วยโอ้โห อะไรล่ะทีนี้
เรื่อง ไหน
ระวังบนบ้านด้วย บนบ้าน
บอลระวังตัว เฮ้ยด้านบนหลังคาหมด
หัว เฮ้ยพี่คุณตัวลงมา เฮ้ยขอ
สอง สอง
โอ้ย
วางระเบิดหน่อยดิ จะหนีไปไหน สวย ตายยัง
แตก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  โอ้ย ตัวจากระยะไกลมีว่ะ ไอตัวตีเดิมมันมา เดี๋ยวแล้ว
อยู่ไหน
นะ
อยู่ไหน
มันมาสักไกลเลย บอสเอาที่เอาเปล่า
อืม
มันศพจังบอส
ฮะ เห็นแล้ว
นั่นศพเรานะ แม่งมันรู้ว่ามันยิง มันรู้ว่ายังไงมันก็ต้องโดนยิงแต่มันไม่ตั้งไอ้บอ มันรู้ไงมันนึกว่ามันมีปืนดีไงแล้วมันจะสาระคนที่ไม่มีปืนไม่ดีได้ บอกว่าที่ไหนได้ไปตายซะแล้วเรา เป็นภาระเพื่อนไปซะ แม่อัพสองนี่เอง ว่าแล้วทำไมไม่กลัวเรา
ขอปืนนั้นหน่อยดิ
คืออะไรวะ
ปืน นั้น
ไอ้ปืนที่เราใช้อยู่นะ
ระยะไกล
อันนั้นลอง ใช้ปืนนี้แทน
อัพเท่าไหร่
อัพสอง
โอเคอัพไป
ไปทิ้งลูกกระสุนไว้ให้นะไอ้เย็นนี่มี
นะที่อัพไปอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาเก็บของ
ไม่ใช่ที่โหดแล้ว
เออ
เราไปเก็บศพตัวเองเพื่อเอาสไนก่อนดีกว่า นะทุกคน ไป
เพื่อนมันดีไปแล้วด้วย
เล่นซะ เราเล่นสไนคู่กันได้นะ
ดีดตามมันไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก ป่านนี้ไม่อยู่แล้ว
เก็บศพจำได้อยู่ เนี่ยนะ
ไปต่อแล้วตามมันไปเลย โอ้ยมาเถอะแล้วนะคะตอนนี้ คือของเราแอปไหนนะครับผมไม่
บอสถ้าเดี๋ยวซื้อที่อัพสักหนึ่งอันนะ ถามว่า มีคนถามนะมันซื้อถึงแล้วผมต้องซื้อ โอเคอัพ3แล้วนะ
จะมีไอ้ดอกลงนะครับผม ดูก่อน
มันเราใช้
ขับรถไปนะ ล้ม
เฮ้ย เก่ง
เร็วๆไอ้ดอกลงแล้ว ไอ้สี่เอ้ย มาลงแล้วจริงด้วย เฮ้ยลงมาด้านล่างจริงด้วย
ก็ดีแล้วนี่ ถ้าจะ เป็นสไนด้วยเฮ้ย
เฮ้ยคนเต็มเลยโอ้ สองตี้ หนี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  ไป
ขอโทษด้วยมีคนโทรมานะครับ เฮ้ย
ขยันโทรมาจริงๆเลย ดีนะเมื่อกี้หนีทันอ่ะ
เดี๋ยว ไม่งั้น
ยิงโดนให้พังเลยนะ โดนนี่ขยันโทร
ก็ดีนะ เดี๋ยวยิง
พังละ แม่งโคตรเยอะคนบนนั้นอะ
เรามองไม่เห็นคนเลย
ตอนนั้นอยู่ในโดรน ถึงได้เห็นไง เข้าวงกันเถอะ ไม่ต้องมาสนใจคนแถวนั้นหรอกไปเดี๋ยวตาย
ไอ้บอสลง
อุ้ยมีคน นั่นไงพูดถูกด้วย นี่แถวเนี้ยอยู่ไหนวะ นะเพื่อนขับรถมายังเท้าขึ้นเลยทุกคน
อยู่ชั้นสอง
บ้านนี้ฝั่งเฮ้ยลงไปแล้ว
เฮ้ย มันขับรถ
ไม่ได้ขับรถแล้ว
ใครเอากรรไกรไปทำอะไรวะ ฮะ
ฮะ
กรรไกรอ่ะ กรรไกรอันเล็กอ่ะใครเอาไปทำอะไร ฮะ เอาไปทำอะไร
ตอบนะ มีคนลงด้านบน
ทำไมมันอ้า บิดเบี้ยวผิดทรงอย่างนั้นอ่ะ ฮะ
เพราะเมื่อเช้ายังใช้ตัดไอ้นี่อยู่เลย ตัด กาแฟ
มีคนนะทุกคน โอเคเพื่อนฆ่าได้นะ
เบี้ยวอะไรขนาดนั้น บอลไปเก็บวัสลีนเร็วๆเก็บวัสลีน
ตอนนี้เราจะ ดูคนกันก่อนนะ
ตายแล้ว
ตายได้ตายเลย เพื่อนเจอคนนะเพื่อนยิงล้มนะ เราดีดไปนะดีดไปเจอคนครับระหว่างทาง เรารีบลงเลย แม่งเอ้ยเจ็บเลยกู
ลองนั่น เสียง
เราต้อง นั่นไง เฮ้ย ตอนนี้โอ้โหโดนหลังนะทุกคนเราโดนหลัง บอยไม่ใครก็ได้มาชุบก่อน ชุบหน่อยชุบหน่อย เราไม่มีที่ปัญญาด้วยอะ ที่ปัญญาเราทันไม่ได้อันนี้แหละดีนะที่บอสมีเหมือนเราเพราะเราน่าจะตั้งไม่ทัน งั้น
มาเร็ว เก็บเครื่องยาตรงไหน
มาแล้วมาแล้วไปเลย
แค่นี้เลย ว่าแล้วทำไม
เรายังไม่เจอคนเลยนะทุกคน
ไม่เจอหาอะไรไม่ทิ้งเลย
แท่นบูชาเดี๋ยวดีด โอ้ยบอสมีคน เฮ้ยเราเจอ ตรงที่เราดีดมา เอาหนีทำไมอ่ะ เฮ้ย
เป็นไงล่ะโดนดี
สวยเพื่อน ตั้งไงวอกัน เดี๋ยว ด้านล่างเพื่อน
โอ้
นี่สปริงขึ้นดิ
เฮ้ยมันมีตัวข้างหลังเรามีตัว หลังมีตัวเจอเพื่อนเจอ กึ๊บแตก
ระวัง
เจอแล้ว
อีกสองตัวอีกสองตัว
จะตายแล้วมันจะตายแล้ว มันยาอยู่ สวยเราชนะแล้วนะทุกคน ไป ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปการเล่นนะ บอสอย่าเพิ่งกดพร้อมนะกับการเล่นสไนทั้งเกมนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับการเล่นครั้งนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเลยนะครับ ไปแล้ว
บวกอย่างเงี้ยถ้าไม่ถ่ายบวกเงี้ย